สวัสดีค่ะ ลิซ่าตัวจริงคือสวยแบบไร้นิยาม ส่วนวีตัวจริงคือหล่อมาก หล่อแบบไม่มีจริง แฟนคนไทยเปิดใจหลังเจอน้องลิซ่าแบบบังเอิญที่ซีรีนช็อป คลิปนี้แอดขอนำการเปิดใจของคนไทยที่ตอนแรกนั้นไม่ได้เป็นแฟนคลับของน้องลิซ่าแต่อย่างไร โดยแอคหมูมินแสนดีได้ทวิตข้อความเกี่ยวกับการที่เธอไปเดินช็อปซีรีนกับคุณพ่อที่กรุงปารีส แล้วดันไปเจอกับวีและลิซ่าที่เข้าไปดูของในช็อปพอดี โดยแอดจะขอยกเอาข้อความจากทวิตที่เธอทวิตไว้มาให้ดูนะคะ เริ่มจาก เดินช็อปซีรีนเจอพี่ลิซ่ากับ BTS แต้มบุญหมดแล้วค่ะ สวยมากกับหล่อมาก นี่พูดไทยกับพี่ลิซ่าพี่เขาพยักหน้าด้วย ไม่คิดว่าจะเจอ คือเดินเข้าช็อปเพื่อซื้อของแต่ดันเจอในช็อปพอดี พี่ลิซ่าตัวจริงคือสวยแบบไร้นิยาม ส่วนวีคือหล่อแบบไม่มีจริง ยังสั่นไม่หายเลย พี่ลิซ่ายิ้มสวยจนนี่แบบ เป็นผู้หญิงด้วยกันยังแพ้ไม่เคยคิดว่าจะเจออ่ะ แค่เข้าไปซื้อแล้วสักพักเขาก็ไม่ให้คนนอกเข้าแล้ว เราก็งงจนพนักงานมาบอก เข้าใจคำว่าชั้นสูงก็วันนี้แหละ มันคือหน้าตาที่พระเจ้าตั้งใจสร้างจริงๆอ่ะ พี่ลิซ่าตัวจริงคือคนที่สวยที่สุดในชีวิตที่เคยเจอเลยค่ะ ตอนที่เขายิ้มคือรอยยิ้มที่เหมือนโลกมันสดใสเลยเหมือนเวอร์นะคะ แต่เรื่องจริงหมดเลยค่ะ เป็นผู้หญิงที่สวยและน่ารักมากๆค่ะ บลิงรักผู้หญิงทุกคนมากๆเลย ขอฝากตัวเป็นบลิงอีกคนนะคะ ส่วน VBTS คือคำว่าหล่อแบบไม่มีจริงจริงๆค่ะ ตอนเห็นคือช็อกเลยค่ะ ยิ่งตอนยิ้มคือใจสั่นมากที่สุดเลยค่ะ ตอนที่พี่ลิซ่าเดินลงมาแล้วกำลังจะออกจากร้าน ก็บอกพี่เขาว่าพี่ลิซ่าคะ ดีใจที่ได้เจอนะคะ พี่เขาหันมาพยักหน้าแล้วยิ้มให้ จังหวะสบตาคือช็อกเลยค่ะ ตาสวยมาก ตอนเจอวีกำลังเลือกแว่นตากับเพื่อนนะคะ ประมาณ 4-5 คน แล้วก็คุยเล่นกันน่ารักมากๆค่ะ วีก็ดูแฮปปี้มากๆ เราเห็นยังยิ้มตามเลยค่ะ เหมือนได้มาเล่นกับเพื่อนๆเลย จากใจเลยคือไม่คิดว่าจะเจอ เมื่อเช้าเพิ่งดูและพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ว่าเขาอยู่ปารีสเหมือนเราเลย อย่างน้อยก็ประเทศเดียวกัน ไม่คิดว่าจะมาเจอใกล้ขนาดนี้ ใกล้จนไม่คิดว่าจะมีโอกาสเลย ไม่แปลกใจค่ะที่ทั้งคู่จะมีคนที่รักและสนับสนุนเยอะขนาดนี้ แฟนคลับข้างนอกร้องไห้กันด้วยเราก็ปลื้มใจแทน จนตอนนี้ยังตกใจในความน่ารักของพี่ลิซ่าอยู่เลยหน้ากลมๆเล็กๆ ตากลมเป็นประกาย จมูกกับปากเข้ากันมาก แก้มกลมๆเล็กๆ คืองง ทำไมคนเราถึงดูดีได้ขนาดนี้ แบบสวยมากๆ มีเสน่ห์สุดๆ ถ้าได้เจอตัวจริงรับรองเลยว่าโดนตกแน่นอน 300% ส่วนแทฮยองคือจมูกโด่งมาก หน้าคมแบบสันกรามชัดจริงๆ เครื่องหน้าคือเข้ากันทุกองศาเลย เอาจริงๆ ถ้าใครเจอตัวจริงต้องมองแล้วหยุดมองไม่ได้ด้วย เกินเรื่องมากคนนี้ อ่านตามที่คนไทยท่านนี้ทวิตแล้วนึกภาพตามได้เลยนะคะ และตอนนี้แอดหมูมินแสนดีก็โดนทั้งลิซ่าและวีตกเป็นที่เรียบร้อย พร้อมเดินเข้าด้อมของทั้งสองคนทันทีค่ะ โอ้ยแต้มบุญสูงมากจริงๆค่ะ โชคดีอะไรขนาดนี้ และนี่ค่ะก็เป็นความรู้สึกของชาวไทยที่บังเอิญเจอลิซ่าและแทฮยอนที่ช็อป Celine นะคะ ต้องขอขอบคุณแอดหมูมินแสนสวยจากทวิตเตอร์มากๆเลยนะคะ ที่นำมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกัน หากมีอะไรเพิ่มเติมแอดจะนำมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ